บนลานหินตัวนี้แห้งแล้งขนาดนี้ยังมีพืชชนิดหนึ่งนะฮะเป็นพืชสมุนไพรเนาะ พืชสมุนไพรตัวหนึ่งที่มีความ ทนทานนะฮะ ทนทานความแห้งแล้งนะครับ นะตัวนี้ก็คือต้นพุดผาหรือต้นข่อยหินนะครับ ดอกจะเป็นสีขาวนะฮะคล้ายๆดอกพุดนะครับ จะมีความสวยงามนะครับปลูกเป็นไม้ประดับได้นะนี่นะครับลักษณะต้น นะ คล้ายๆต้นข่อยนะครับ นะ กิ่งก้านคล้ายๆต้นข่อย ใบมนๆกลมๆนะฮะ เนี่ยกิ่งมีความเป็นสีนวลแบบนี้ตัวนี้ส่วนของรากนี่มีรสเฝื่อนนะครับตัวนี้ใช้ถอนพิษ ถอนพิษพิษสำแดงพิษเห็ดพิษเบื่อเมานะครับพวกนี้นะครับ ใช้ได้นี่นะ ส่วนของเง่าส่วนของราก เป็นพืชที่ทนแล้งอย่างสาหัสนะครับ <laughs> จะเรียกว่าอย่างนี้เลยก็ได้ นะ ดู รอบๆนี่จะมี แต่หินเป็นโขดหินล้วนๆนะครับแล้วก็หญ้าหญ้ายังไม่สามารถเกิดได้นะครับหญ้ายังตายต้นไม้อื่นยังตายแต่เจ้านี่นี่ ทนสุดๆครับ ออกดอกออกใบกิ่งเขียวอยู่อย่างนี้นะครับ หน้านี้ยังไม่ถึงหน้าของดอกนะครับ ตัวนี้ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับชอบเกิดตามแหล่งโขดหิน ยังไม่เห็นดอกยังไม่เห็นเม็ดนะ เดินผ่านมาเห็นก็เลยถ่ายมาฝากนะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าตรงไหนมีโขดหินก็ จะมีพืชชนิดนี้ให้เห็นนะครับ นี่ฮะ เกิดกลางโขดหินเลยนะครับ มาเจอก็เลยถ่ายมาฝากแฟนๆ Channel กันนะครับ สำหรับ พุดผาหรือต้นข่อยหินนะฮะ